มนุษย์ทุกคน ที่เกิดมาล้วนแล้วต้องตาย อานนท์เราคือพุทธะ แต่สังขารของเรา ก็เสื่อมลงทุกวัน เรามาถึงบั้นปลายของชีวิตแล้ว ในวัยแปดสิบปี เราเห็นมามากมายหลายสิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้น และแล้วก็ดับไป เราฝืนอนิจจังไม่ได้หรอก
ตถาคต ท่านจะไปจากโลกนี้ได้ยังไง ท่านคือความเมตตา ท่านจะทิ้งพวกเราเหล่าภิกษุไปได้ยังไง ได้โปรดเถิดตถาคต ได้โปรดเถิดท่าน โปรดเมตตาเราด้วย
อานนท์ จงมองหน้าเราสิ เจ้าเชื่อใจในตัว ของตถาคตไหม งั้นจงคิดว่าการตัดสินใจของเรา ถูกต้องและก็ดีงามแล้ว อีกสามเดือนข้างหน้านี้ เราจะละสังขารจากโลกนี้ เช็ดน้ำตาเถิดอานนท์ ตั้งสติให้ดี จากนี้เจ้ามีความรับผิดชอบใหญ่หลวงแล้วนะ อานนท์ เจ้าจงไปตามภิกษุทั้งหมด มายังที่กูตาคารด้วยนะ เราจะเทศนาเป็นครั้งสุดท้าย
ข้าทำไม่ได้หรอกพุทธะ ข้าทำไม่ได้ ข้าทำไม่ได้พุทธะ
ความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการหนีจากความสามารถของตน เจ้าไม่รู้หรอกว่า เจ้าทนอะไรได้บ้าง
ท่านจะจากเราไปจริงๆเหรอ
อานนท์ เจ้าเดินบนเส้นทางธรรมไม่ได้หรอกนะ หากเจ้าไม่เป็นเส้นทางเสียเอง
ไปเร็ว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 ได้ครบทุกคนแล้ว ท่านไม่ให้ข้าเหรอ
แน่นอนต้องให้สิ
วันนี้ท่านยังแจกจ่ายของที่ได้มาอีกเหมือนเดิม
เห็นเด็กๆได้กินอาหาร เราก็รู้สึกหายหิว
ท่านอาจารย์ ภิกษุและภิกษุณีทั้งหมดในเมืองได้มารวมตัวกันที่กูตาคารแล้ว ท่านจะไปเลยไหม
ไวสาลีช่างสวยงามยิ่งนักอานนท์ ข้ากำลังเห็นมันเป็นครั้งสุดท้าย อานนท์ เหมือนงูพิษที่จะต้องลอกคราบ กลายเป็นตัวใหม่ เจ้าเองนั้น ก็ต้องละทิ้งอดีตเอาไว้เช่นกัน หลังการให้โอวาทครั้งนี้แล้ว เราจะไปที่เมืองปาวา